ครัวคุณต๋อย ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนึงนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับผม
ครับ
อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้ท่านไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจะมีที่นี่
ครับผม
เพราะเหตุผลว่ามันเป็นผัดไทย
ครับ
เวลาฟังผัดไทยไม่เคยเห็นได้ไงเห็นสิ
เห็นนี่
เห็น
แต่มันเป็นผัดไทยแหนมกุ้งสด
โอ้โห
แหนมกุ้ง
แหนมแล้วก็กุ้งสด
แล้วก็กุ้งสด
เขาเอาแหนมมาท่านผู้ชมมาทำผัดไทยแล้วก็ใส่กุ้งสดไปด้วยมันเป็นสูตรของเขาโดยเฉพาะร้านนี้ชื่อร้านผัดไทยพรหมพิราม
ครับ
พรหมพิรามนี่จริงๆอยู่ที่จังหวัด
พิษณุโลก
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 เดิมทีเดียวนี่คุณยายเนี่ยอยู่ที่พิษณุโลก
ครับ
คุณยายก็ทำร้านแล้วก็ทำอย่างนี้มา ลูกๆหลานๆก็เห็นงานก็ทำตามพอมาทำตามไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเอ๊ะมันอร่อยนี่แล้วมันแตกต่างผัดไทยพิษณุโลกไม่เหมือนใครจริงๆแต่มันไม่เหมือนตรงไหนเดี๋ยวท่านจะได้เห็น
ครับ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธมนวันเพชรยังจากร้าน ผัดไทยพรหมพิรามครับ
คุณครีมครับคุณครีม
ครีมเชิญครับ
สวัสดีครับคุณครีมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยืนตรงนี้เลยลูกยืนใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะคุณยายเป็นคนพรหมพิราม
ใช่ค่ะเป็นคนพรหมพิรามค่ะ
แล้วหนูอะ
หนูก็เป็นคนพรหมพิรามเลยค่ะ
เป็นด้วยเหมือนกันเป็นคนพรหมพิรามเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อยู่พรหมพิรามมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเห็นคุณยายทำมาตั้งแต่เด็กๆถามจริงๆว่าทานของคุณยายนะชอบไหม
ใช่ค่ะ ชอบค่ะจริงๆที่หนูคิดอยากเอามาเปิดนี่คือ หนูเห็นว่ามันขายดีด้วยที่นู่นค่ะเป็นแบบว่าของดีหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่นั่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ของนู่นเลย
ใช่
ของคุณยายของคุณยาย
เหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่ร้านคุณยายที่พิษณุโลกที่พรหมพิรามชื่อร้านอะไร
ชื่อจะเป็นชื่อคุณยายค่ะ
ชื่ออะไรชื่อร้าน
ชื่อต้องค่ะ
ต้องอะไร
ต้องผัดไทย
ใช่ใช่
ต้องผัดไทยหรืออะไร
ใช่ค่ะ
นะแต่พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บพอมาอยู่กรุงเทพมันก็จะกลายเป็นผัดไทยพรหมพิราม
ผมพิราม
ใช่
นะครับความแตกต่างมันมีมากมายหลายหลากโดยปกติเรารู้จักผัดไทยกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าพิษณุโลกท่านสังเกตให้ดีก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก็ใส่ถั่วฝักยาว
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นผัดไทยก็ใส่ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ใส่เหรอครับ
ใส่สิครับ
นี่ไงฮะเตรียมมันตั้งเยอะตั้งแยะอยู่ในนี้แล้ว
เฮ้ย นี่ และขันโทษนะฮะที่ผมชอบมากๆเลย เพราะว่าคุณยายเขาหรือครีมเองก็ไม่ทราบหยิบถั่วฝักยาวมานี่นะ
ถั่วฝักยาวเชิญฮะ
ครับ ท่านผู้ชมเวลาจะขายนะฮะ ผัดไทยถั่วฝักยาวหรือทำถั่วต้องหั่นแบบนี้ครับ
หั่นเฉียงๆ
ใช่หั่น
หั่นเฉียงเฉียง
ต้องหั่น
เฉียงให้
บาง
เฉียงบางแบบนี้ครับไม่ใช่หั่นตอกตอกตอกมาเป็น
บาง
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่กินนะครับผมไม่ได้พูดเล่นแล้วอย่างนี้มันโอ้โหมันน่าทานมาก
น้องใส่ในก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย
ใช่ครับเนี่ยดูสิฮะในก๋วยเตี๋ยวของเขาอะนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วมันสุกง่าย
ห้อยขาแต่
ก๋วยเตี๋ยวข้าง
ด้วย
ต้องหั่นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ต้องหั่นอย่างนี้แล้วมีดต้องคมมาก มีดคมมากแล้วก็ตัว
ถ้ามีดไม่คมจะช้ำได้ค่ะใช่ค่ะ
จะช้ำใช่ แล้วถ้ามันไม่สดก็ไม่ได้
ครับ
ใช่
มันโชว์หลายอย่าง คือถั่วฝักยาวต้องสดมากๆแล้วมีดต้องคมมากๆแล้ว
ใช่ค่ะต้องสด ใช่ค่ะไม่งั้นมันจะช้ำแล้วก็ดำดูไม่น่าทาน
มันจะช้ำและดำนะและความสดมันจะโชว์ที่ความขาวนี่ครับ นี่ฮะมันจะขาวมันจะไม่มีน้ำมันไม่มีเส้นน้ำโชว์
ก็แปลกนะแถวสุโขทัยอย่างก๋วยเตี๋ยวห้อยขาสุโขทัยพิษโลกเนี่ยเขาจะใส่ถั่ว
เห็นไหมฮะ ใช่
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ล่าง
มันเป็นอย่างนั้นทีนี้มาดูสิครับว่าเธอทำอย่างไรและรสชาติมันจะเป็นอย่างไรของเธอก่อนอื่นร้านผัดไทยพรหมพิรามที่อยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหน
ยังอ๋ออยู่ที่ประเสริฐมนูกิจ 33
โอ้แต่อ๋อเลยอ๋อ
เดี๋ยว
ร้านหนูเองค่ะร้านหนูเอง
หนูกำลังงงว่าอ๋อที่พรหมพิรามหรือที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
ที่กรุงเทพค่ะบอก
กรุงเทพสิจ้าหนู
ค่ะ
แล้วว่าที่กรุงเทพอยู่
อ่ะมา
ร้านนี้อยู่เนี่ย
ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่ซอยประเสริฐมนูกิจ33ค่ะ
ประเสริฐมนูกิจ
ใกล้
33
33
เกษตรนวมินทร์อะไรอย่างงี้ถูกไหม
ใช่ค่ะมันเป็นอยู่ในซอยระหว่างถนนตัดใหม่ค่ะระหว่างถนนเลียบด่วนรามอินทรากับเกษตรนวมินทร์นะคะ
ใช่
อ๋อ
ครับ33นะ
33
ถ้า 33 เข้าไปก็เจอนะ
ใช่ค่ะ
ปักหมุดก็เจอ
ใช่ปักหมุดก็เจอ
ขับไปเรื่อยๆเข้าไปในแอปเราก็เจอ
ค่ะ
แอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยก็เจอ
แอปพลิเคชันครัวคุณต๋อย
ใช่ค่ะมันจะอยู่ในโครงการ168 Avenue ด้วยค่ะใช่
ครับผม
อ๋อ
168 Avenue มาดูกันว่าเขาทำยังไงผัดไทยแหนมกุ้งสด นี่ครับนี่ร้านของเธอฮะนี่เขียนชัดเจนนะผัดไทยพรหมพิรามนะครับและนี่เมนูเต็มไปหมดเลยนะฮะแบบโบราณเก่าแก่เก่าแก่ทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
แบบของคุณยายอ่ะว่าง่ายๆแบบของคุณยายแต่ร้านเก๋นะฮะร้านน่ารักน่านั่งเริ่มต้นจาก
ใช่ค่ะ เริ่มต้นจากเราเอาแหนมนะคะไปรวนให้มันสุกพอดีค่ะอย่าสุกเกินไปมันจะแข็งใช่ค่ะ
เอา อย่าสุกเกินไปครับผม ปรุงรสด้วย
ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ว่าแหนมถ้าเรามีรสชาติเปรี้ยวเกินไป
ต้องใส่น้ำตาลทรายช่วย
ต้องตัดน้ำตาลทรายช่วยเข้าไปให้มันตรงกับสูตรของเราค่ะแหนมก็จะเป็นของที่บ้านทำเองค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมเจียวค่ะที่ได้มาจากน้ำมันเนี่ยจะได้มาจากน้ำมันหมูที่เราเจียวทุกเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ใส่ไชโป๊ลงไป
ใส่ไชโป๊ใส่กุ้งสดลงไปเอ๊ยกุ้งแห้งลงไปค่ะใช่ค่ะแล้วก็ผัดจนให้มันหอม
กุ้งแห้งนะครับ ผัดจนหอม
ใช่ค่ะผัดจนหอมแล้วก็ใส่เต้าหู้เข้าไปค่ะ
นะครับ ครับ
ค่ะแล้วก็
เต้าหู้ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ผัดจนมันหอมอีกค่ะ
ให้หอมอีก ครับ
แล้วก็ตามด้วยเส้นค่ะอันนี้ต้องเบาไฟนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำต้มสุกค่ะ1กระบวย
ครับใส่เส้นจันทร์นะครับ
ใส่เส้นจันทร์ลงไปค่ะใช่แล้วก็ผัดจนเส้นให้มันพอดีอะค่ะต้องใช้ไฟกลางนะคะตรงนี้
ครับนี่ครับ ครับผม
แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามค่ะ
น้ำมะขามนะครับน้ำมะขามเปียกใส่ลงไปแต่งรสด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็แต่งรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทรายครับ
ผัดพอดีตรงนี้ต้องเบาไฟนิดหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะไหม้ค่ะแล้วก็เอาแหนมที่เตรียมไว้เนี่ยเอามาใส่ลงไปค่ะ
ใส่ลงไป ครับผม
ค่ะ
ผัดมันจะเริ่มแห้งแล้วท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆอันเนี้ย
ใช่แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว
เบาไฟแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้เบาไฟอ่อนๆแล้วค่ะ
ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะครับ
ค่ะแล้วก็พักเส้นไว้แล้วก็ตอกไข่ลงไปค่ะไข่จะเป็นไข่เป็ดนะคะแล้วก็
นี่ถูกต้องใช้ไข่เป็ดครับนี่ครับถูกต้องเลย
ใช่ ค่ะแล้วก็ตามด้วยผักชีให้มันหอมๆนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งค่ะใช่
นะครับ ตัดรสไข่ซะหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะตัดกลิ่นคาวไข่นิดหนึ่งค่ะ
ตัดกลิ่นคาวสักนิดหนึ่งแล้วก็ตามด้วย
แล้วก็เบาไฟที่สุดเลยค่ะหรือว่าปิดไฟเลยก็ได้แล้วก็ตามด้วยถั่วงอกค่ะแล้วก็กุ้ยช่ายค่ะ
แล้วก็ ใบกุ้ยช่าย คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วจึงใส่
ใช่ค่ะแล้วก็ตัก ถั่วป่นลงไปค่ะถั่วลิสง
นี่ใส่ถั่วป่นลงไปนะครับ เคล้าให้เข้ากัน
อา
นี่ดูนะฮะนี่แล้วก็
แล้วก็เสร็จแล้ว
วางเสิร์ฟในจานท่านผู้ชมครับ
เป็นเรียบร้อย
มีกากหมูโรยให้ทุกจานนะคะใช่ค่ะ
มีกากหมูมีแคบหมูให้ด้วยเป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมผัดไทยแหนมกุ้งสดครับ
ดูดีเนาะ ดูแน่นน่ะ
แน่น
แน่น
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าวิธีการทำของเขาอ่ะของพรหมพิรามหรือของพิษณุโลกเนี่ยผมชื่นชมมากเลยที่เขาเอา
เครื่องแน่น
ถั่วฝักยาวมาทำคุณพอเคยถามคุณยายไหมว่าเขาทำกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไอ้
ถั่วฝักยาว
เออ
ถั่วฝักยาวเนี่ยใส่ลงไปในของพวกนี้เคยถามไหมไม่เคยดีมากดีมากนะฮะแค่
ไม่เคย
เกิดมาก็กินแล้ว
คิดขนาดนี้ผมก็รู้แล้วว่าไม่เคย
จริงๆนะ
คือ
นะฮะ
แถว
เกิดมาก็เจอถั่วฝักยาวใส่
มันโตมาอย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้
นะ
เกิดมาก็เจอแล้ว
แล้วค่ะใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรืออะไร
แถวสุโขทัยพิษณุโลกเนี่ยเขาจะใส่อย่างนี้หมดเลย
อย่างนี้หมดเลย
ก็ใส่ใช่ค่ะ
ใช่
หมดเลยแล้วที่ร้านก็เสิร์ฟน้ำประหลาดๆด้วยนะฮะน้ำอะไรเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นน้ำสมุนไพรจากทางร้านทำเองค่ะอันนี้จะเป็นน้ำใบเตยค่ะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ทางร้านทำเอง
ใส่วุ้นว่านหางจระเข้เราก็ทำเองค่ะวุ้นว่านหางจระเข้แท้อันนี้จะเป็นน้ำเก๊กฮวยค่ะ
อันนี้ล่ะ
อ๋อ
แล้วก็น้ำอัญชันมะนาวค่ะ
อัญชัน
ขออนุญาตนะครับ
นั่นอันนั้นเก๊กฮวยนะ
ค่ะ
แล้วไอ้แบบขวดนี้พี่
ครับ
ที่ร้านจะหวาน
กินยังไง
อันนั้นน้ำมะขาม
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้น้ำมะขามค่ะ
ไว้สำหรับ
อ๋ออันนี้น้ำ
จะใส่ผัก
เขาขายด้วยไง
มะขาม อ๋อขายอย่างนี้ด้วยเหรอ
เขาขายด้วยเขาขายด้วยเขาขายด้วย
อ๋ออะไรอันเนี้ย
เขาขายด้วย
อันนี้ไว้ผัดกับ
อันนี้ไว้ผัดกับผัดไทย
ไว้ผัด
เอาไว้กับผัดไทย
ไทย
อันนี้
อ๋อ
น้ำ
น้ำปลาค่ะ
อ๋อน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาครับ
ใช่น้ำปลาจะเป็นเรา
ผิดหมดเลยว่าไง
มา
ฟังเขาหน่อยน้ำปลาเราอะไรนะครับ
อะไรไงฟัง
น้ำปลาเราจะแบบผสมค่ะเป็นเฉพาะของทางร้านนี่ค่ะเป็นสูตรของทางร้านนี่ค่ะ
คืออย่างนี้ฮะน้ำปลาเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยมันจะเค็มแต่ถ้าน้ำปลาทางร้านวิธีที่เขาคิดสูตรเขาจะเติมรสคือหมายความว่าใส่น้ำตาล
อาจจะมีน้ำตาล
ผสม
ใส่
ใช่ไหม
ไป
ใช่ค่ะมีปรุงรส
ผสม มีไอ้โน่นไอ้นี่ผสมใส่เล็กน้อยนะ
ให้มันหอมแล้วก็นัวพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
มันหอมแล้วมันเป็นน้ำปลาที่รสนุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นอ่ะคุณ
ลองใส่
ลองกิน
เปิดช้อนหน่อย
แก้วกระดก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 
หอมไม่หอมไม่รู้
ไม่ต้องกระดกดิแค่นิดเดียวได้ไหม
ไม่ใช่นิดเดียวคุณลองใส่ช้อนเนี่ยคุณลองผมไม่ได้พู
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
หอมไม่หอมไม่รู้แต่ขออนุญาต
ดเล่นคือมันเป็น อะไรที่ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรที่ทีมงานเธอน่ะรักที่จะทำอะไรที่มันแตก
เบา โอ้ย
นี่เอาแค่นิดเดียว
ต่างอ่ะ
พอแล้ว
ที่มัน
แค่นิดเดียว
พอแล้วพอแล้ว
พิเศษอ่ะเขาเลยทำอะไรที่มันนิดนึงอ่ะคุณดมเนี่ยอ่ะแล้วคุณลองจิ้มนิดอ่ะ
โอ้โห
เค็ม
อร่อย
ได้
ไม่อันนี้คือต้องบอกอร่อยก่อนมันไม่ได้เป็นน้ำปลาที่เรากินแบบพุ่งๆ
จริงๆ
ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้เค็มแบบอย่างนั้น
ไม่ใช่พุ่งน้ำปลา
น้ำปลาปรุงรสแบบนี้
แต่เชื่อเถอะผัดไทยอร่อยกว่า
อ้าวเริ่มเลย
อ๋อเหรออร่อยกว่าโอเคโอเคโอเค
เริ่มเลย
ครีมอยู่นี่เลย
แล้วก็แน่นอนนะท่านผู้ชมเวลาที่จะทานก็มีเครื่องให้นะครับคืออันนี้ นะครับ
เป็นเครื่องเคียงค่ะ
มีทั้ง
หัวปลี
หัวปลี
กุ้ยช่ายค่ะ
กุ้ยช่าย
หมูกรอบดิ
ถั่วงอกแล้วก็มี
มะนาวค่ะ
มะนาวครับ
มะนาวแล้วแต่คนจะชอบ
ครีมครับโทษ
ครับผม
ค่ะ
ไอ้ที่เหลืองๆอยู่บนกุ้งอันนี้อะไร
เอาอะไรครับ เชิญเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มน้ำซุปมันกุ้งอะค่ะ
กุ้งมันเก่ง
อ๋องั้นเดี๋ยวจะได้เลี่ยงมา
ใช่ทำจากมันกุ้งค่ะ
ขอบด้านนี้
ได้ค่ะ
ผัดไทยแหนมอ่ะ
เป็นไง
เห็นความตั้งใจแล้วแทบจะไม่อยากทานเลยว่าเอ้ยทานแล้วมันจะอร่อยไหมอร่อยมั่นใจเลยนะ
อืม อืม
มั่นใจตั้งแต่เวลาผัดอะ
อืม อืม
ฟิลมันใช่กระทะมันใช่ไข่เป็ดมันใช่ความ
ตอนเขาทำเนาะ
ใช่คุณย่าเน้นเลยว่าขั้นตอนการทำเนี่ยทุกอย่างต้
แฉะมันใช่
ต้องเป๊ะ
องเป๊ะใช่
ต้องเป๊ะ
โอ้โห น้ำลายไหล
รสชาติ
ขนลุกเลย
อร่อยอ่ะ
ผมไม่พูดเล่นนะท่านผู้ชมถ้าใครไม่เคยทานลองไปทานดู
อร่อย
ผมไม่ได้พูดเล่นจริง
เฮ้ย
โดยปกติแล้วผัดไทยเนี่ยเวลาทานเนี่ยรสอะไรนำท่านก็ลองนึกภาพนะแต่อันนี้มันชัดเจนมากนะมันจะมีความเปรี้ยวอมเค็ม อมเค็มแล้วหวานตาม
หวาน
มันได้พอดี
ผัดไทยแหนม
ผมว่าเดี๋ยวมีคนผัดนะฮะตามสไตล์นี้อีกเยอะเลยแหนมเหนิมเนี่ยมากันแน่นแล้วฮะ แต่เราบอกก่อนว่าถ้าจะไปต้องไปที่นี่นะ พรหมพิรามอยู่ที่ย้ำอีกทีหนึ่งฮะ
อยู่ที่
ซอยประเสริฐมนุกิจ33ค่ะ
33เปิดกี่โมงฮะ
เปิด 10 โมงครึ่งปิด2 ทุ่มค่ะเปิดบริการทุกวันนะคะ
กลิ่นแหนมมันมาท้ายๆเบาๆหอมๆเลยนะ
ใช่
แล้วอีกประมาณ
แหนมจะไม่ค่อยฉุนมากใช่ไหมคะ
2 เดือน2 เดือนกว่าๆก็จะมีคนมาช่วยอีกคนหนึ่งนะครับ
เอาเหรอฮะ
เพราะอยู่ในนี้อยู่คนหนึ่งนะ
เอาตกลงเล่นมายากลอยู่แล้วฮะ
เล่นมายากลอยู่ฮะ7 เดือนแล้วใช่ไหม7
อร่อยมาก
เดือนป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เล่นมายากลอยู่7 เดือนแล้วครับครับผม
ไม่ตายแล้ว
โอ้โห
แต่ นึกว่าไม่นึกว่าแบบสวยๆธรรมดาไม่ได้ท้องนะนี่พูดเรื่องจริงนะท้องอยู่เหรอ
แหมใครก็จะใส่ชุดอย่างนี้อะคุณ
ก็นึกว่า
อ่ะ อยากให้ คุณครีมเนี่ย โทรไปบอกคุณยาย
โต
ว่าผัดไทย ของคุณยายเนี่ยอร่อยมาก
มาก
อยากให้คุณผู้ชมไปนะฮะที่แล้วลองไปชิมผัดไทยแหนม เมนูนี้อร่อยจริงๆคุณผู้ชมแปลกแตกต่างและอร่อยรับจำนวนไปเลยครับ10
อร่อย
คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
บอกนอกหน้าเลย
ออกนอกหน้าเลย
ผมเป็นคนชอบกินผัดไทย
อร่อย
เด็กๆกันนะแล้วมันจะมีความฝืดความแห้งอันนี้ perfect ชุ่มฉ่ำ
อันนี้พอดีมากเลยอ่ะ
จบ
มา
เบาไฟเร่งไฟเบาไฟเร่งไฟสำคัญที่สุดในผัดไทย
สำคัญที่สุดใช่ค่ะ
สำคัญที่สุดการเล่นกับไฟในผัดไทยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่เล่นกับไฟเป็นจะผัดไทยอร่อยแต่ท่านได้สูตรไปแล้วไปเล่นไฟให้เป็นจะอร่อยมากๆวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณธมนวันขอขอบคุณร้านผัดไทยพรหมพิรามขอขอบคุณคุณยายของครีม
ครับ
ยายต๋อง
เจ๊ต๋อง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เจ๊ต๋อง
ยายต๋อง
ต้องหรือต๋อง
ต้อง
ต้องไม่ใช่ต๋อง
ต้องผัดไทยฮะ
ต๋องน่ะต๋องสิทธิ์ชอยตีสนุก
ไม่
ไงต้อง
โอเค
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ประโยชน์ของมันฝรั่งนะครับหัวมันฝรั่งมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตสูงและช่วยป้องกันหลอดเลือดแข็งตัว
นั่นไงเห็นไหม
ช่วงนี้เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน
ช่วงนี้หนาวๆร้อนๆเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้เรื่องแปลกเลย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาเยอะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูเนื้อวากิวครับ
รสชาติกลมกล่อมมาก
อร่อยมาก
ผมกล้าพูดเลยฮะว่ามันเป็นนิมิตหมายใหม่
ไอ้ถ้วยแซ่บของคุณนี่มันแซ่บจริงๆนะแซ่บมากเลย
นะฮะ ผมอยากให้ก๋วยเตี๋ยวเรือมันเป็นอาหารประจำชาติบ้าง
โอ้โห